สวัสดีครับ มาดูตัวอย่างโช๊คที่เสียบ้างนะครับ ว่าเป็นยังไงนะครับ วิธีดูก็ดูโช๊ค อันนี้เป็นโช๊คคู่หลังนะครับ ก็ที่เขาดูกันดูอะไรบ้างนี่ฮะ ดูบูทยางตรงนี้นะครับ ถ้ามันแน่นไม่ฉีกก็คือยังดีอยู่นะครับ แต่ถ้ามันเก่ามากยางมันก็จะแข็งนะครับ อันนี้เป็นของ อี สามสิบ คู่หลังนะครับ เดิมติดรถเนาะนะครับ ถ้ามีป้ายเนี้ยก็คือมันจะเป็นเดิมติดรถ นะครับ เนี่ยส่วนตัวนี้ขาดครับเนี่ยเห็นไหมฮะยางขาด ยางขาดมันก็จะดิ้นนะครับ บูทเหล็กตรงกลางมันก็จะดิ้นซ้ายดิ้นขวา บางทีขาดจน จนเหล็กเบียดกับเหล็ก มันก็จะเอียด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 เวลาวิ่งทางไม่เรียบนะครับ อันนี้ก็คือสภาพไม่ไหวละ อีกจุดหนึ่งที่ต้องดูก็คือ แกนมันครับ อันนี้คือ กดลงสุดก็คือนิ่งละ ยืดขึ้นมา ปกติโช๊คถ้ากดลงมันจะต้อง rebound หรือคืนตัว นะอันนี้นิ่งเลยนะครับ ตายตายสนิท แต่ความฝืดยังได้อยู่นะครับ แต่ว่าวิ่งแล้วก็ ไม่ได้ฮะท้ายมันก็จะเด้ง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  อีกอย่างหนึ่งที่ต้องดูก็คือตามด แกนนี้นะครับ ถ้าถ้าโช๊คมันไม่ดีเนี่ย สนิมมันจะกินตรงนี้ มันจะมีสิ่งที่เรียกว่าตามด นะครับ ก้านนี้ไม่มีนะ ถือว่าไม่มีเรียบดี อันนี้เอาไปบิ้วได้นะครับ มาดูก้านนี้สิ ฝืดอยู่นะครับ อันนี้ใช้แรงเยอะอยู่ ขึ้นลงฝืดอยู่ แต่ว่ามันไม่เด้งละ เนี่ย อันนี้ลงได้เร็ว ไม่เด้งกลับนะครับ มันตายละ นะครับ โอเค เนี่ย อันนี้คือโช๊คที่มีปัญหานะครับ ไม่ว่าจะเป็น ตัวบูทหรือว่าตัว ระบบน้ำมันหรือระบบแก๊สในตัวมันเองอะกดลง ปกติปล่อยจะต้องเด้ง ตายสนิท กดลง เฮ้ย ไม่เด้งเลยเหรอวะ อันนี้คือตายนะครับ ตายสนิทครับ ก็ประมาณนี้นะครับ เนี่ยนี่สนิมขึ้น มีคนหลอกขายสภาพหนักกว่านี้ฮะ คือเรื่องของเรื่องคือเพื่อนไปซื้อมา ของ อี สามหก ผมเห็นแล้วก็โมโหแทนนะครับ ก็คือกดแล้วไม่เด้ง แต่คนขายบอกว่าสภาพดี อันนี้ก็ คือคนไม่รู้อ่ะก็โดนนะครับ เพราะงั้นก็ เอาไว้เวลาเลือกพิจารณาโช๊คแล้วกัน โอเคครับ เดี๋ยวถ้ามีเวลาจะเอาโช๊คหน้ามารีวิวให้ดู เพราะว่าที่ร้านมีอยู่ อีกตัวหนึ่งสภาพดี อีกตัวหนึ่งเสียนะครับ จะเห็นชัดเจน อันนี้คือเสียทั้งคู่นะครับ โอเคครับ ก็แค่นี้ก่อนละกัน สวัสดีครับ